เฮ้ยเดี๋ยวมีวุ้นดึงๆด้วย
กึบเดียวขึ้นอย่าอมดิ
อาปากดิอาปากดิดูหน่อย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
ดีครับ
พบกับพวกเราไฟไหม้ฟางอีกแล้วกับรายการไฟไหม้ครัว แต่วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าว แต่ทำเครื่องดื่ม เรามีนี่เป็นโจทย์ อันนี้คือไทยวิสกัสนะครับ พูดชื่อจริงออกอากาศไม่ได้เสียว
ลวงข้าวลวงข้าว
มึงหิวมาจากไหนวะเนี่ย โจทย์ของเราก็คือทำยังไงให้มันอร่อยแค่นั้นเองครับ แต่ละ วันนี้ไม่มีทีมนะครับ วันนี้เป็นเดี่ยวเป็นแยกเดี่ยวเลย แต่ละคนจะมีสูตรของตัวเอง ว่าจะผสมกับอะไรก็ได้อะผสมกับอะไรก็ได้ให้มันอร่อยนะครับ จะเริ่มถามเป็นรายคนนะครับ เริ่มจากโอ้ยก่อนผสมอะไรวันนี้
เฮ้ย
เย็ดแม่ไม่ใช่
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
กาแฟ
นี่ เนี่ยครับเนี่ย
ก็แล้วแต่มึงเหรอวะ
เอาเพื่อความกลมกล่อม
เออเพื่อความกลมกล่อม
นี่นี่
รสดี
ใส่อะไรก็
อร่อยอ่ะเย็นไหม
ไม่ได้วะเอาใหม่ใส่อะไรก็
อร่อย
เอออ่ะของมึงใส่อะไร
นี่ไง โยเกิร์ต
อันนี้อร่อยชัวร์
แต่ว่า
มั่นใจ
ของแถม
ของแถม
วาซาบิ
ไอสัตว์มันจะอร่อยขึ้นยังไงวะส่วนของผมนะครับ ไข่ไก่อร่อยแน่กินเข้าไปแล้วมันลื่นๆคอ
ลื่นออก
เออมองกล้องมองกล้องเออมองกล้อง
ใส่อะไร
เออใส่อะไร
นั่นเลย
เอออันนี้อันนี้นมมะพร้าวใช่ไหม มึงก็ถ่ายหน้า
ยาสีฟันจะอันนี้เฉยๆยาสีฟันเฉยๆยาสีฟัน
เฮ้ยจะไปไหน
จะไปไหนเอากระดาษมาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เปลี่ยน เปลี่ยนเอาของบักอั้น
ถั่วเหลืองครับถั่วเหลือง
แลคตาซอยอร่อยชัวร์
เฮ้ยต้องลอง
ของแต่ละคนนะฮะของใครจะอร่อยสุดของใครจะเหี้ยสุดบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครเหี้ยสุดมีบทลงโทษ
มึงโทษอะไรวะ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
อือ
เริ่มจากรสดีก่อนเลย
ทำไมต้องเป็นกูแม่งเย็ด
เปิดเลย นี่
ไอ้ปั๊บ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 
เอาละ
เอาเลยมั้ง
เฮ้ยเหี้ย
บรู้แหละ
อุ้ยบอกอุ้ยเตรียมก่อนเลย
เท่าๆกันนะเว้ย
เสร็จแล้วฮะ ไป
ยัง
ไป อ่ะ
เฮ้ยผมมีเลือกด้วยเหรอ
ได้เลยพี่
มึงช้างโดนอ่ะ
อ่ะไปอุ้ย
ฮะ
มึงออกมาเลย
เอาไปข้างล่างบอกอุ้ย
มึงเนี่ยเตรียมตลอดเลย
เดี๋ยวไม่ทัน
น้อยน้อยน้อยออกน้อยออก
เอาน้อยออกก่อน
ไม่ไม่ไม่ใส่พร้อมกันเลยนี่คน
มันต้องดูสีหน้าแล้วจะได้นึกตามว่า
ไล่ไปเลยเนี่ย
เอาเรียงเลยเอาเอาเรียงเลย
เป็นยังไง
เออเรียงมาเลย
เรียงเลย
ไหมเอาม่วงดีกว่ามึงค่อยรู้
อย่าเยอะเร็วๆอย่าเยอะอย่าเยอะอย่า
มันเสียเวลา
แล้วแม่งแทนกล้องมาหากูก่อนนะไอ้สัส
เร็ว
มึงยืนมุมนั้นไงเฮ้ยมึงมั่นใจหน่อยดิให้คนดูเขาดูอยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวถึงทีมึงนะ
กึ๊บเออ
เฮ้ย มาขามนี่
ดูหน้ามัน หันหน้ามานี่ โอ้หนีแล้ว
กูบอกเลย มึงไม่ต้องจิ้มเกลือนะความรู้สึกเหมือนมึงกินน้ำทะเลต้มอ่ะกูบอกเลย
ต่อไป
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่
อ่ะแล้วแล้วลูกไม่สบายปะ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดมอย่าดมกึ๊บเลย
กึบเลยอุ้ย
กึ๊บอย่าดมอย่าดม
กั้นใจ
อย่าอมไว้ดิมึงอมไว้
มะมันมะนาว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 
เฮ้ยมันได้อยู่วะ หน้าหนี
ต้องยกแหละกูบอกเลยต้องยกแหละเองต้องยกแหละเอา
จะเค็มหรือจะขิววะ
บอกเลยต้องยกแหละ
เอ็กเอ็กมา
กูเหรอ
ได้
ประสาทกูรวนเลย จักสีเข้มจักสีขิว
เออ
เป็นไงล่ะ
ใส่อะไรก็อร่อย
เชียงบิยอง
ยกทีเดียวเลย
เดี๋ยว
อย่าไปยึกอย่าไปยึก
มึงจะทำอะไรกู
กูบอกว่าสูดหายใจลึกๆก่อนเออ
สูดหายใจลึกๆเดี๋ยว
กินเลยกินเลยอย่าไปยึก
อย่าไปยึกอย่าไปยึก
ใส่ทีเดียวเลย
มึงต้องแบบเหมือนจะชิมอาหารอ่ะมึงต้องสูดกลิ่นเข้าไปก่อน
อืม
เออต้องสูตรกินอย่างนั้นเลย
เหมือนมึงกินไวน์อ่ะเออมึงสูดไปก่อน
เออ
วนคนคนชิมไปชิมไป
เออ
เออ
วนวน
เออนะ
เออวนวนให้กลิ่นออก
เห็ดคือยังมันหอมนี่นะ
กูกินได้แล้วใช่ไหม
กินได้กินได้
เฮีย
เป็นไงบอกรสชาติหน่อยเป็นไง
เออ
มันหวานเค็มๆร้อน
สามรสสามรสอ่ะต่อไปเจ้าของเอ่อเจ้าของรสดี
เอออย่ายึกอย่ายึกอย่ายึก อย่ายึก
อือหือ
กูบอกอาการไม่ถูกอ่ะแม่
เดี๋ยว มึงยังไม่กิน หน้ามันไม่ไปแล้ว
ๆร้อนจริง
ร้อน ร้อนแต่เค็มอ่ะ
ร้อนเค็ม
มามาเปิดมา กิน
สูดหายใจลึกๆก่อน
เออ เอาเลยบอ
เออลีลานะลีลาจัด ลีลาจัดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอได้พอได้
เอาถังขยะวางด้วย
บ่ทันแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมทุกอันน่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมอะไรไปอันที่สอง
ไม่เดี๋ยวมึงอะพี่
แน่แน่
สะใจ สะใจ
เอากล้องนี้แหละซูมหน้ามา
อืม โอ้ย ขาวน้ำเปล่าอ่ะ อันว่าแล้ว
ไปไป
ไปดูคนต่อไปเลยครับอุ้ยเสี่ยวป้อ
อ่ะ
มามึงเอาอะไรนะ
เริ่มมา
กาแฟ
เนสกาแฟโกจากโคลัมเบีย
อ่า
ไหนโคลัมเบียมึง
มันเนี่ยอยู่ข้างในอ่ะเขียนอยู่ข้างในเนี่ยนะตอนนี้แหละเออ
พยายาม
กับน้ำตาล
ถ้า
น้ำตาลด้วย
ถ้าเป็นเหล้ากับไอ้กาแฟนี่มัน บี ห้าสิบสองนี่หว่า
ใช่ไหม
แต่อันนี้ใส่น้ำตาลจะเป็น บี ห้าสาม
แล้วยิ่งเจอไทยวิสกัดเรา
ประมาณนี้ไหม เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บักนี้กินแล้วหลับว่าบักนี้ทำให้บ่หลับ บ่รู้อาการจะเป็นไงเออถ้าที่หลับต้องมีตื่น นะกู
พอแล้วอุ้ยพอแล้วมันจะเป็นอย่างอื่นนะ
เชี่ย
ลีลา
คุณยี่สิบดาว เอ้ยมันหอมว่ะพี่
หอม เฮ้ย แต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะ หอมดิ หอมกาแฟ จัดนะ
จัดเลยอึ๊บสุดยอด
อีเหี้ย มันเป็นกลิ่นแปลกๆว่ะ
แปลกดีเหี้ยกว่าเมื่อกี้อีก
มึงคิดว่ากลิ่น
อุ้ยมา
แล้วไปเจอกลิ่นกาแฟ
กูบอกแล้วมันเป็นกลิ่นแปลก
โอ้โหไอ้เหี้ย
อู้อย่าอย่าบิ้วอย่าบิ้วอย่าอ้วก
เฮียอะไรเนี่ย
อ่ะบอสสู้บอสอืม
ๆนี่
มาขามมาขาม
เอาว่างว่างว่าง
แป๊บเดียว
เออบั้งโผ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหปล่อยทิ้ง
เอาเอาเอา
ไอ้คนขี้โกงไอ้ขี้โกง
มึงยกโป้ทุกอันนะ
ผมว่าใส่น้ำตาลอีกมันจะกินได้
ผิดกฎหรือเปล่าเนี่ย
ขโมย
พอแล้ว สรุปมันจะช่วย น้ำตาลไม่ละลายเลยเอาก็เป็นจังซี่วะก็เป็นจังซี่วะ
ไปดูมันเป็นชั้น บีห้าสิบสี่เนาะ
เออ บอกแล้วกินง่าย
มีอีกวะล่ะ
เออแซ่บ
มีอีกวะล่ะ
ไปดูคนต่อไปเลย
ต่อไปแก้วที่สาม พอแล้ว
เฮ้ยตี
เย็ดเป็ด
โอเคว่ะ
โอ๊ยเฮ้ย
พอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ตี
หมอเข้ากันมึงดูมึงยังเป็นก้อนอยู่เลย
กูนึกว่าจะดูดชิม
มันจะมันจะสำลักไหมมันจะขึ้นจมูกแล้ว
สำลักมันอ้วกเลยเนี่ยมึงมันขึ้นจมูกเนี่ย อืมอันนี้คุณทำกินก่อนนะ
ในฐานะที่ค่อยอยู่กลาง
เออ
มึงกินก่อน
ไม่
เข้า เขาถังขยะไหม
อืมระดับนี้แล้ว เฮ้ยผิดคาด ผิดคาดว่ะ
อีลีบอก
อีหลี
ว่า
จริง
ว่า
กูรอดแล้วไม่โดนทำโทษผิดคาด
โอ้ ยก็บอก
เออ ไม่ได้อยากเอาอีกคือคือลื่นลื่นกินง่ายมันลื่นเพราะโยเกิร์ตอีหลีมันลื่นอีหลี จริง
ใส่นะ
มันลื่นมันลื่น
ตีหัวกู
เอ้า จับมันลื่น
มันลื่นอยู่แต่รสชาติมันนี้อ่ะ
มันลื่น
แต่ไม่ได้รสวาซาบิเลยวะ
เออ
ไม่ได้รสวาซาบิเลย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งมึงบอกแม่งรสวาซาบินิดนึงนิดนึง
เฮ้ย พอ
นิดนึง
พอแล้ว
มึงดูอุ้ยมึงดูมัน มึงดูมัน
กินมันได้กิน
เออดูดูนิสัยพวกนี้ ดูนิสัยมัน ดูนิสัยพวกนี้
เช็ดนิ้วหน่อยนะนิ้วเปื้อนไว้นิ้วเปื้อน
อ่ะเสร็จแล้วนี่
ไม่ใช่นิ้วกลางอ่ะ เปื้อนไว้
อันนี้กินง่ายสุดมึงเชื่อกู
แหละ
สบาย
แหละ
อย่าคิดเยอะกินไปอย่าคิดเยอะเหมือนกินน้ำเปล่าน้ำเปล่าอ่ะน้ำเปล่า
กูว่าแล้วบอกนี้ไม่ต้องเล่นกู
กูกินอยู่อันนี้นะ
เฮ้ยดีสุดแล้วแก้วนี้น่ะ
ไม่ไม่ไม่อ๋อ
เอออันนี้ดีสุด
นั่นเห็นไหม ถึงจะเหี้ยแต่ก็ดี
อืมดีสุด
เออถึงจะเหี้ยแต่ก็ดี
กูก่อน
อ่าต้องกินหมดอีหลี
แม่งเออกินง่ายจริงว่ะ
ยัง
ยังน้ำเปล่าเว้ย
มันสะอึกที่อะไรตอนนี้
หน้าไป
มึงอย่าสะอึกดิ
จะอ้วกคงสะอึกนี่แหละ
ไม่ทันแล้ว
โอ้เสียงแดกน้ำอึกอึกเป็นไงลื่นไหมลื่นกว่าทุกอัน
ปลาหวาน
เป็นไงเอ้ยดูสีหน้ามัน
ได้อยู่
นั่น
ถึงจะเฮี้ยแต่ก็ไม่เฮี้ยเข้าตอนแรก
นั่นเห็นไหม
เอาบ้างนะเดี๋ยวบ้าง
เฮ้ยผิดคาดว่ะ
ผิดคาด
กินมะนาวก่อนมันเป็นเคส
เออใช่กินมะนาวก่อน
มือสองสภาพดี
ไอ้เดียว ขึ้นขึ้น ขึ้น
ได้อยู่วันนี้น่ะได้อยู่
ได้อยู่วันนี้ได้อยู่ สรุปแม่งอ้วกเหมือนเดิม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
ไปเอาอันใหม่ได้ไป
ไปเอาไหน
เดี๋ยวมึงอ่ะมึง
เอาพากูเชื่อม
มึง
โควิดเก้าสิบเก้าอ่ะ
ปาไม่พูดพร่ำทำเพลง
ตายแล้ว ไปพูดพร่ำทำเพลง
เป็นไงนั่น
คือ
สบาย
มันหวานหวานอ่ะ
อีกสักแก้วป่ะ
ไปมั้ง
เห็นหมอมันได้
เฮ้ย
ได้
ต่อไปนะ
ต่อไปต่อไป
ไป
เป็นตาเด็กเอ๋อกะทิชาวเกาะ
ปากมือเลย เมายังเมาไหมอ่ะ
เหี้ยอะไรมันใครทิ้งทุกอัน
พอแล้วพอแล้ว
อัน อันมันต้องไปยืนข้างเออ
พอพอพอ
พอแล้ว
เอว
นมตามหมี หอมอ่ะ
มึงต้องแดกเองอ่ะกูบอกเลย
อืม
ปกติน้ำตามทุกแก้ว
เหี้ยกว่าเยอะ อันกินดีๆนี่กูไม่ค่อยไว้ใจหรอกกูบอกเลย
แต่มันหอมนะ
อืม
หอม หอมไหม
ไอ้เหี้ยหอมเมื่อจริง
กูบอกแล้ว
รีบกินรีบนอน
อืม
เออเอาดิเออเป็นไงล่ะ
หอมอยู่นะ
ยกยกคู่เลยยก
ถังขยะอยู่เนี่ยถังขยะอยู่เนี่ย
กลืนกลืนกลืน กลืนเฮ้ยมันอร่อยว่ะ เอาได้ว่ะ
อืม
ลื่นว่ะ ไปอันต่อไปเลย เออกล้องเพิ่งเดิน
ต้องโดนแหละกูนี่ต้องโดนแหละ
หมดแล้ว
บางไม่ใช่คนได้
เอียกเอียก
ดมดูดมดู
โอ้เยี่ยว่ะสั้น
อืม
น้องไอ้เหี้ย
อันนี้เยอะว่ะหาขนมปังกินกับนมแป๊บ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูได้กูได้
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
อันนี้กูได้
ไม่แย่อย่างที่คิดว่ะ
เอออันนี้กูได้ว่ะ
ไปไหนอุ้ย
คล้ายๆโยเกิร์ตไหม
อันนี้กูได้กูให้ผ่าน
กูไม่ได้พี่
ไม่ได้เลย
อันนี้มือสองบอกว่านี่
แล้วก็ซอยได้
เนี่ยอันนี้แหละมือสองนี่จำได้เนี่ย
มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งมันไม่เปียกๆเนี่ยมีรอยกัดด้วยโอ้ย เนี่ยอมแล้วก็ทำมาใส่จานแล้วทำไป
มึงนั่นแหละคุย
ต่อไปเป็นไข่ของผมเอง
ถ้าต่อใส่หัวอุ้ยหาเด้
มึงก่อผิดแล้วนี่
อันยา
อัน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 
อันยา
อันถ้าหาเด้อัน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 หาเด้
ไม่เอา สงสาร
สักสองฟอง มึงถือดิกูเสียวอ่ะ
เอา
ไข่ขาวมึงทำไมไม่แยกไข่แดงอ่ะ
อ๋อ อ่ะจัดไปเลยอ่ะตีเลยจบ เฮ้ยเดี๋ยวมีวุ้นดีๆด้วย
อ๋อมันจะล้ม
อย่าบิ้ว
อย่าบิ้ว
พวกมึงต้องลองว่ะ
ได้อยู่แสดงว่าได้อยู่
จะได้กลับ
แก้วสุดท้าย
กินจะได้นอน
กึบเดียวขึ้นอย่าอมดิ
เอาปากดิเอาปากดิดูหน่อย อย่าขาย
ไปไหน
เออเติม
เออเอา
เออ
ไข่ไม่พอต้องใส่ไข่อีก
เอาจนได้
บอกกล้วยจะไปหาทำมัน จะไปหาทำมันบอกกล้วย
ซับ
นายกนายก
มือเปื้อนเลย
ต้องครั้งเดียว ต้องครั้งเดียว
ต้องกึบเลย
เออ
แต่กูเนี่ย
ดังตับเลยแม่งสะใจ เออสะใจ เป็นไงเออเออเป็นไงเยี่ยมเหมือนเดิม
เข้าห้องน้ำเว้ย
โอเค จบจบจบกองเลิก
เดี๋ยว
เดี๋ยวสองแก้ว
สงสารสงสารอันนี้สงสารเดี๋ยว
เฮ้ยเช็ดโอ้โหเพื่อจะเช็ดมา
สงสารแม่บ้านนะ เดี๋ยว
เป็นไง
ไม่รู้ อยากรู้กินเองกูบอกเลย อยากรู้กินเอง
รับตาไว้
เออ
เออเดี๋ยวค่อยไปล้างทีเดียว
อืม
ค่อยไปล้างทีเดียว
กูเหนียวเนี่ย
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
มันไหลเข้าตากูเลยเออเช็ดเช็ด
จัดเลย
ฉากฉาก
จัดเลย
ครั้งเดียวพี่ครั้งเดียว
อย่าขายโอ้โหโคตรขาย ปัดเสือกเสือกเสือกเบิ้ลแต่ก็ขายทิ้งเหมือนเดิม
เออลองอยู่ลองชิมอยู่เออ
เออเป็นไง เยี่ยมเหมือนเดิม ไม่ให้มันเช็ด
ให้กูเช็ดทำไม
บักอุ้ยบักคุย มึงอย่าไปทำมัน
ให้เราเช็ดทำไม เฮ้ย
ให้กูตามหน่อย
เดี๋ยวมึงต้องลิ้มรสชาติมันก่อน ลิ้มรสชาติ
เกือบอ้วก
เออ
สุดยอดเลย ต่อไปเดี๋ยวไปโหวตไปโหวตคะแนนอันไหนเฮี้ยสุด
ได้ผลสรุปกันแล้วว่ารสชาติเป็นยังไง เราจะมาโหวตกันว่าอันไหนดีสุดอันไหนเหี้ยสุดนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเลย
วาซาบิกับโยเกิร์ต
ใครคิดว่าอันนี้ผ่านอ่ะ
กูเหรอเนาะ
โอ้ ผมให้อันนี้
สามแต้มเว้ย
สามแต้มนะ อันนี้ผ่านสามแต้มนะครับ
แต้มเว้ยสามแต้มเว้ย
แล้วอันนี้ใครให้อันนี้ผ่านนะ
เอ้ยกูไม่ให้อันนี้นะพี่กูให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โหวตได้
อันนี้อันนี้ของกูอะพี่
เอาโหวตได้อีก
โหวตได้อีก
โหวตโหวตเป็นอันนั้นไปเลยเออ
ได้อยู่แต่มันขมเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
เออให้ไว้หนึ่งแต้มไป
เออหนึ่งแต้ม
แล้วใครว่าอันนี้ผ่านเอาโหวตอันนี้กูโหวต
เออได้สามแต้มกูไม่ตาย
ได้กูว่าได้อยู่ได้
เออเอาสี่แต้ม
สี่แต้มใช่ไหม
เอากูว่าแล้วสี่แต้ม
เอออันนี้สี่แต้มนะเจตซอยสี่แต้มใครว่า อันนี้ได้โหวต
กู
ก็ได้อยู่ดิ
กูกูก็โหวตเออได้อยู่
ได้ได้
เอาสาวแต้ม
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาสามแต้มอยู่อันนี้สามแต้มอยู่กูโหวตให้อยู่
กูด้วยกูกู
เอาสี่แต้มอ่ะอันนี้สี่แต้มอ่ะใครว่าอันนี้ได้เอา
แต้ม
เอาว่าได้เยอะได้
กูก็ว่าได้อันนี้ได้อยู่
ได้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 
เออได้
เออ
อ่ะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้
เอาเต็มห้าเลยหกแต้มวะ
โอ้อันนี้หกแต้มเลยนะ
เออได้
เออเต็มหกเออ
อันนี้เต็มหกแต้มเลยนะ
เออ
อันนี้ใครว่าได้อ่ะ
ไม่ได้ว่ะกูว่า
กูกูโหวต
ไม่ได้
ว่าไม่ได้ว่ะ
กูโหวตคนกู
ไม่ได้
คนมึง
เอาสรุปแต้มกูกับอุ้ยเสมอกันน่ะ
ใช่
สรุปอันนี้ชาวเกาะดีสุด
อ้าว
ที่โหวตมานะฮะ
เออ
อันนี้ได้หกแต้มเลยนะครับ
ต่อไปเข้ารอบชิง
อันนี้กับอันนี้อันไหนเฮี้ยสุด
อันนี้แหละเนาะนี่
ไข่แล้วเนาะ
อันนี้เฮี้ยสุด
นี่
เออ
เหี้ยสุดแล้วเนาะ
เหี้ยสุดก็ไข่แล้วเนาะ
เออเหี้ยปะ
มึงตอบเร็วแท้
เหี้ยแล้วเนาะ
เฮี้ยไก่กินมาได้เลยข้าว
เออ
เออ
เอาเออให้ไหนเออให้ไหนเออไหนเหี้ยสุดอันนี้เหี้ยเออไม่ผ่าน
เออ ไม่ผ่านคนเดียว
เออไม่ผ่านคนเดียว
เออกูโดนแค่นี้ก็ใช่ไหมเนี่ย
โดนต้องโดนทำโทษโดนทำโทษอะไรสรุปของมึงเหี้ยสุดมึงต้องแดกสองอันนี้รวมกันเพื่อเป็นการทำโทษต่อไป
วาซาบิ
เอาแถมอันนี้แถมอันนี้แถมเด้อ
เฮ้ยแต่แต่
เฮ้ย
นี่แถม
โอ้
แถมแถม
วาซาบิเข้ากันเนี่ย
เนี่ย
เออมาดีกับใคร
easy easy มันจะได้
เฮ้ยอันนี้ตายอันนี้ตายอุ้ยอันนี้ตาย
หัวได้
กินง่าย easy นะ
อันนี้ชาวเกาะ
กูให้รวมแค่สองอันมึงใส่หมดเลยเหรอ
เออ เออ
เฮ้ยชากรอบมันจะกินง่าย
ได้อันนี้เพิ่มเพิ่มกินง่าย
มันดับกลินนี่
เอ้าอันนี้ทิ้งขยะไปแล้วใครเก็บมา
โอ้โห
เอาอุ้ย สนุกกันจัง
พอแล้ว
มีอะไรบ้างวะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
ไม่
โอ้ยพี่
อันอื่นกูไม่ว่าทักอย่างเลยวาซาบิมึงอ่ะ
บัวมันกบเหล้าขาวเหล้าขาวมัน กบหมดบ่ได้กินเลย
เหรอ กินกับกูไหม
อ่ะเราแก้วช็อตมาหน่อยแก้วนึงแดกเบนเจนยู ไม่ได้พัฒนามึงเลยแดกเบนเจนยูเข้าไป
เอ้ยนี่
สวย
แม่งลาเต้ชัดๆไอ้เหี้ย
โอ้
นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวดมก่อนขอดมก่อน
เออป้อนอย่าไปดมอย่าไปดม
อย่าไปโก
โอ้
อย่าไปโก
หอม
ลาเต้อะ
เร็วๆมันดึกแล้วเร็วๆมันดึกแล้วเร็ว
ลาเต้
โอ้ยแม่งกรอบ
แล้ว
ๆมาหน้า
เออมาหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่
ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
กิน
ลาเถอะ
กิน
ทำเซนทรัลสี่ห้าหมื่นไม่มาหน้า
เออ
จะใคร เฮ้ย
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 อย่าว่าแซ่บ
เฮ้ย
อร่อยว่ะ
มันเหลืออยู่งั้นน่ะ
บอ
มันเหลืออยู่
อร่อยที่สุดที่กินมาเลย
อย่าเก็บอาการ
จริง
เก็บอาการอย่าเก็บอาการ
ไม่จริงจริงมึงชิมดูเลย
เชื่อมันเชื่อมันเชื่อมันกู
อย่าเก็บอาการ
เออ
เชื่อมันกู
จริง
ว่ะมันมีนมมีกาแฟเด้
เชื่อมัน
ใช่
เดี๋ยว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 
อันนี้ก่อน
มึงมาเลย
อย่าหวอ
อันนี้นึง
มันพูดจริงเปล่าวะ
จริงจริงจริง ให้ผ่านให้ผ่านเลย
เออว่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยบอกอุ้ยได้ดิแสดงว่า
เออ จริงบอกอุ้ยได้คือได้หมด
ไปปิดปิด
อ่ะไม่มานี่ฮะ
ปิดปิดละ
ปิดเหี้ยอะไรมึงลองก่อน
ปิดเลย
เอาบ้าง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 เดี๋ยวบ้างเดี๋ยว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 ตอนนั้นน่ะเอามาเอามาเนี่ย
มึงลองก่อน กูอย่าไปโก
ไม่ไม่ต้องกลัวแล้ว
มึงอะโกตอนนี้นะ
มึงอะกลัว
มาเลย
เร็ว เอาเอ็กซ์เร็วๆเสร็จยังเพื่อนเขารอกลับบ้าน
ไอ้สัส
แต่หน้ามันใสว่ะ
ยังยัง
แต่หน้ามันใสนะ
เออว่ะพอกเสียหน้าใสเลยว่ะ
ยัง
เออเอ็กซ์หน้ามันที่ใสเท่าวะ
ยังไม่มาช่วยกูอีก
มาร์กหน้าด้วยไข่หน้าใสว่ะ
พี่ตรงนี้ไม่ค่อยสะอาดนะ
ครับครับครับ
โดนไข่เจ้าอ่ะ
ครับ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 
เล่นอะไรเลยเถอะ
อืมเล่นเลยเดี๋ยวเธอบอก
เปื้อนมือหมดเลย
เอ็กซ์ตรงนี้มันสกปรก สกปรก
เออครับพี่ครับ พวกมึงเป็นเพื่อนที่ดีเนาะ
เร็ว มันดึกแล้วเนี่ย
ดีจริงๆเลยโอ้คนนึงก็เล่นกีตาร์สบายใจนะ โอ้ ก็ถ่ายเฉยเออ เอ้ยเออขอสักมุกหน่อยเร็ว ขอมุกนึงเร็ว
เลยเลย <laughs> ไม่ออกกูว่าเลยตอนนี้อ้วก
พอแล้ว